ปลาโตเซนอันนี้ห่อเดียวป่ะเนี่ย
มา
อ๋อได้หลายแหงนะพี่น้อง
คนละห่อ
บ่แดงกับน้องมวยอ้วนขึ้นหรือเปล่า
ไม่ไง ถ้าพี่อ้วนคนเดียวหนูกลัวเหงาไง
อืม
ว่าเป็นเพื่อนกัน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมา <laughs> วันนี้ได้เมนูแซ่บด้วยค่ะ ของแซ่บเมืองพิบูลมังสาหารก๋วยจั๊บพิบูลค่ะพี่น้องนี่ ถ้าผู้ใดสนใจตื้อๆหามวยใดด้วยจ้าสามห่อร้อยเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าถ้าซื้อหลายกว่านี้ก็มี rate แบบราคา
อ่า
อ่าต่ำลงเรื่อยๆเนาะค่ะอร่อยมากสูตรพริกหน้าด้วยค่ะพี่น้องสูตรอำเภอพิบูลมังสาหารต้มให้พี่บ่าวแดงกินแซ่บๆด้วยค่ะมื้อนี้
อืม
เอาปรุงเลยจ้า ผงน้ำซุปต้มใส่ในอันนี้แล้วเด้อ
นี่ของพี่บูลนะครับผมความพิเศษของพี่บูล
แมน
จะมีที่นี่ที่เดียวในประเทศนะครับผม นี่ต้องมีพริกหน้านะครับผม
สูตรอำเภอพิบูลต้องมีพริกหน้าด้วยค่ะ
ใช่ก๋วยจั๊บที่อื่นเป็นยังไงเราไม่รู้
ไผบ่เคยกินต้องลองด้วยค่ะพี่น้อง อร่อยจริง
มันจะอร่อยมากนะครับผมถ้ามี
มันจะหอมหอมนัวๆหอมนัว
ถ้ามีพริกหน้านะครับผม
แมน
หอมเจียว
หอมเจียวกับมาในซองด้วยค่ะพี่น้อง
ใช่ เมื่อคืนนี้ <laughs> ไปดูพี่นั่นกินแม่งโคตรหิวข้าวเลย
พี่มิ้น
ใช่
<laughs> พี่มิ้นต้มใส่เห็ดด้วยอ่ะน่ากินมากพี่มิ้นพากินเนาะจากที่เพิ่นกินแบบตำนานอ่า ผักสนั่นจอด้วยค่ะกินผักสนั่นจอ กินเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่มิ้น ใส่ผักชีด้วย
กินน่าอร่อย
อ่าผักชีลงไป
entertain การกินดีมากเลย
อ่ะพี่บอลแดงใส่เลย หิวตามเลยวะ
หิวตาม พูดซะแบบ
อันนี้พูละห่อด้วยค่ะพี่น้องคนละหนึ่งห่อ
ได้ได้หลายแฮงนะครับ
เน้นเครื่องด้วยจ้ะ นี่ ต้มเส้นนี่ก็คือต้มแค่แบบสามสิบถึงสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีก็พอด้วยจ้ะนี่ น่ากินมากๆนะคะ
เส้นมันสีใสเลยนะครับพี่น้อง เราอย่าไปต้มจนมันสุกนะครับผมเอาลงแค่พอประมาณแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะมาสุกเองข้างนอก
แม่นจ้ะ ถูกต้อง
กินเลยบ่
เออ
เอาเลยบ่
อืมอร่อย
โอ้ อ่ะใส่เบิร์ดเสียไปพักนะ
โอ้
อืมเจียวถ้วย
อ๋อ ใส่อันนี้พร้อมได้นี่กระดูกหมู
อืม
อืม
อืม จะจวดจานมั่ง อืม ปลาโตเซนอันนี้ห่อเดียวป่ะเนี่ย
มาคนละห่อ
อ๋อได้หลายแหงนะพี่น้อง อืม ถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาเผ็ดซะอีกเนาะ
อืม อันนี้คือ ปรุงจากเครื่องปรุงที่มาในซองด้วยค่ะ อร่อยแล้ว
แต่ว่าพี่มิ้นท์นะบีบมะนาวใส่ด้วยน่าจะจัดจ้านกว่านี้เนาะ
น่าจะหอมมากเนาะ มีพริกอยู่นะเอาไหม
ไม่ได้เอามะนาวมาลองดูอะเนาะ
ก็จะฟีลแบบว่าที่เราไปกินข้าวเปียกไหม
อืม แต่นี่ก็อร่อยนะอร่อยไปอีกแบบขอลองกุ้งก่อน อืม กุ้งเด้งๆ
อืม ให้พี่น้องเบิ่งไก่ๆถ้วยบักง่ายนึงจ้ะ ถ้วยไม่เล็กนะ
เขาบอกว่า บ่าวแดงกับน้องมวยอ้วนขึ้นหรือเปล่า
มีน้ำมีนวล ไม่ไง ถ้าพี่อ้วนคนเดียวหนูกลัวเหงาไง
อืม
อ้วนเป็นเพื่อนกัน แซ่บ
อืมอืม แต่ว่าสูตรพี่บูลเนี่ยเขาจะใส่ไอ้ อันนี้เนาะ คะน้า
อืม
แต่ว่ามุกดาหารเนี่ย เขาจะใส่ไอ้ขึ้นช่าย
อืม ร้านไหนที่ใส่คะน้าคือแซ่บด้วยค่ะพี่น้องก๋วยจั๊บอยู่อุบล
อื้อหือ
กระดูกหมู
ขอลองก่อน
จัดเลย <laughs> อืม
อืม อร่อยจริง
ต้มไว้สามสิบนาที
พอดีเปื่อยเนาะเปื่อยกำลังดี ฮ้อนเอาเนาะมื้อนี้เนาะ ช่วงคือฝนสิตกเลยพี่น้อง
อืม เครื่องแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง
หืม เส้นหมดละ
กินแต่เส้นเครื่องไม่กิน
เส้นมันนุ่มเนาะ นุ่ม อร่อยดี
ถ้าต้มแบบว่า คือโบต้องนานอะไม่ต้องรอให้ใสเลยนะทุกคน เอาแค่แบบเป็นสีขาวนิดนึงอะ แล้วมันจะมาสุกต่อในถ้วยเพราะว่าน้ำมันจะห่อนนะจ๊ะ อร่อย
อร่อยจริง
อืม กินเครื่อง
อืม ลองกุ้งก่อน ลองไปหลายตัวแล้ว
ก๋วยจั๊บพี่บูนแต่ว่าใส่หมูยอมุกดาหารนะคะเมื่อกี้
อร่อยนะ อร่อยไหม
หมูยอที่อร่อยจะเนื้อจะไม่เนียนมากนะเขาจะเป็นแบบ เขาเอ่ยอะไรอย่างมันยังจะเป็นแบบเซียนๆอยู่อะบอกไม่ถูก อืม เครื่องแน่นจริง อะไร
เครื่องมันเยอะ
เครื่องเยอะจริง อืม แบบ กระดูกหมูเดี๋ยวจะเอาไปแทะกินหลังกล่อง <laughs> กินอันง่ายๆก่อน พี่ว่าหนึ่งห่อนี่กำลังพอดีไหม
อืมพอดี
ไม่น้อยนะ
แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยอะนะสองห่อ
อืม
พอดีครับ
น่าจะ
ถ้าแบบมีหมูยอมีกุ้งมี หมูนะครับผมห่อหนึ่ง
แต่ว่าต้มก๋วยจั๊บมันก็ต้องแบบ อย่างน้อยๆต้องมีผักชีอะ อย่าง อย่างน้อยๆเลยน่ะ
บ้า
แม่นต้องใส่ผักชีนำ
อืม
แซ่บ
อืม ตะกี้ก็เจ้าของแบรนด์เพิ่นมื้อนี้ครับ ที่นั่งกินก็เจ้าของแบรนด์ใน พากินนะครับผม
อยากมาต้มให้กินไง
สุดยอด โอ้โหเต็มถ้วยของเจ้าของแบรนด์ <laughs> ของบ่าวแดงก็เต็มถ้วย
ขโมยเส้นหมดเหลือแต่เครื่อง
เบิดคือกัน
เหลือแต่เครื่องเดียว เส้นเนี่ยจักหน่อย อีกคำหนึ่ง
สีอิ่มสีอิ่มก็ยังแซ่บอยู่เนาะ นัว
รสชาติจะแบบรสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
เส้นเนี่ยมีความเหนียว
อืม
นะครับผม มีความเหนียวมีความหนึบ นะครับผม อร่อย ผมบอกเลยว่าแซ่บนะครับผม น้ำนะครับผม รสชาติจะมีความหอม หอมเหมือนกลิ่น
พริกไทยดำ
พริกไทยดำนะครับผมมีความนัวนะครับผม
นิดๆบอก
<coughs> อร่อยที่สุดตรงที่มีพริกหน้านะครับผม เวลาใส่เข้าไปแล้วนะสีน้ำมันจะออกเป็นแบบนี้เลยนะครับ
สีส้มๆ
ครับผมน้ำนี่ตามใจชอบนะครับผม
จริงๆไม่เผ็ดนะคะทุกคนสีส้มนี่คือเป็นสีของพริกหน้าพริกหน้าคือ
ใช่ อืม
มันจะไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
อาจจะคนที่ไม่กินเผ็ดอาจจะแบบบอกว่าเผ็ดนิดนึงอ่า
แต่ ใช่ ไม่ไม่เผ็ดเลย แต่ว่ามันจะมีความ เขาเรียกอะไรจัดจ้านครับ
ความหอม
อืม จะมีความเป็นจัดจ้าน
เออ
ขึ้นมาหน่อย
สีแดงซื่อๆแต่ว่าบ่เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
ใช่ใช่
อร่อยนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจไฟเทื่อนึงเนาะค่ะก๋วยจั๊บพากินบายพากินพาแซ่บสามห่อร้อยเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ถ้าแบบ
ใช่
ยี่สิบห่อส่งฟรีนะ
อืม
อืมค่ะก็ดีใจเนาะค่ะมื้อนี้หมวยได้มาต้มก๋วยจั๊บให้พี่บ่าวแดงกินกะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
เจ้าของแบรนด์มาต้ม
Mission Complete
เจ้าของแบรนด์มาต้มให้กินนะครับผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกับพี่บ่าวแดงกินสดล้วนหรือว่ากินมุมม่ามกินบ่สุภาพอย่างใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ
สุดยอด ครับ
แล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็พี่บ่าวแดงไปเลยเด้อค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ